ก็วันนี้เนี่ยเรามีนัดกับพี่พีโอนะครับ เราจะเอาเจ้า evo เนี่ยไปถ่ายนะครับช่องพี่พีโอเนาะนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะไปดูนะครับว่าเบื้องหลังการถ่าย โอ เนี่ยบรรยากาศนะครับและการทำงานของเขาเนี่ยกว่าจะมาเป็นหนึ่งคลิปเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับป่ะลุยฮะเมื่อกี้นะครับเจ้าลูกชาย evo นะครับดันมีปัญหาซะได้ ปกติไม่มีเลยนะฮะ
ไปแก้ซะ ไม่มีใครบนโลกนี้หรือถ้ามึงชินกูก็ไม่ว่ากัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOB Wongsawat อีกหนึ่งรอบนะฮะก็วันนี้เนี่ยเรามีนัดกับพี่พีโอนะครับที่กรุงเทพเนาะก็วันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้า evo เนี่ยไปถ่ายนะครับช่องพี่พีโอเนาะก็เป็นเกียรติอย่างมากนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูนะครับว่าเบื้องหลังการถ่าย โอ เนี่ยบรรยากาศนะครับและการทำงานของเขาเนี่ยกว่าจะมาเป็นหนึ่งคลิปเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็หน้าตาของบริษัทที่นี่เป็นยังไงนะครับไปลุยฮะเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพครับผมไปครับ
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want some from me. Showing like pros, man, I told them that it's money and I
ก็ตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากนะครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ถ่ายกี่โมงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเอายังไงนะครับที่หน้างานนะครับอันนี้เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูเห็นที่พี่โอเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปล้างรถที่นั่นนะครับแถวนั้นก็จะมีนะครับแต่ว่าดูแล้วฟ้านี่คือยังไม่โปร่งเลยนะดูดิแบบโอ้โหมืดตึ๊บนะฮะ ไปลุยกันต่อนะฮะ
I already drove. So diverse, got too many flows. Yeah. Checks coming in, got too many.
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะ
ได้เลยฮะคิดว่าต้องล้างไหม
ผมว่าไงวันนี้ฝนก็ตกยาวนะพี่
พี่ว่าพี่ต้องเช็ดว่ะเดี๋ยวเลี้ยวเข้านี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวก็คิดงี้แหละ
ได้
อันนี้เป็นพี่เสือมืดนะครับถ้าในวงการก็จะรู้จักเนาะแกจะอยู่กับพี่พีบ่อยนะฮะแต่จริงๆแกก็เป็นเป็นเบื้องหลังทุกๆอันแหละเราขับเข้าก่อนนะฮะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เสือสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะก็เข้ามาในสตูนี้นะครับมีแอร์ด้วยนะโหเจ๋งว่ะอันนี้เหมือนว่าที่นี่เขาจะเปลี่ยนจากตึกเก่านะครับแล้วก็มาตรงนี้แทนนะครับเป็นสตูถ่ายรถเนาะแผนนะพี่วันนี้
อ๋อเหรอ แถมวันนี้ถ่ายซีนเดียวครับ
ถ่ายซีนเดียว
เป็นซีน stunt
ซีน stunt
ครับว่ารถระเบิด
โอ้โหใจเย็นพี่ โอ้โห
เนี่ยบอกว่ารถผมไม่มีอะไรนะพี่แต่ฟังเสียงตอนขับเข้ามาในซอยเนี่ยใช้ได้โบกเบรกโบกเบรกไวๆใช้ได้
ใช่ได้ ไวๆอยู่นะปกติที่เมื่อก่อนถ่ายเราถ่ายจากฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
เราถ่ายจากฝั่งนู้นใช่ครับอันนี้เป็นอาคารใหม่ของกลางปีที่นี่ก็จะเป็นสตูดิโอที่เขาใช้ถ่ายรถกันเลย
อ๋อ โหสวยเลยอะมีไฟสวยเลยเรียบร้อยเลย
อนาคตก็คงเป็นที่ถ่ายงาน
อ๋อ
เดี๋ยวแก้ปัญหาเรื่องเสียงกล้องนิดหน่อยก็น่าจะจบละฝนตกมาก
วันนี้ผมก็เดี๋ยวรอพี่โก้ถ่ายแผนตามแผนไป
ใช่ครับ ถูกต้องคือคือคลิปวันนี้เราเราแค่อยากจะ inspire คนว่าการเล่นรถซิ่งหรือการเข้ามาเด็กสมัยเนี้ย
อ๋อ
คือคุณคุณอาจจะสารตั้งต้นอ่ะคุณไม่ต้องแบบไปถมของก็ได้คุณคุณแค่แบบเป็นมีมี
อ่า
passion
อ่าฮะอ่าฮะ
กับมันแล้วก็ค่อยๆทำมันให้เป็นเหมือนตามฝันอ่ะจะดีกว่าเออ
อ๋อ ถ้าเดี๋ยวนี้เราขอแบบเข้าไปดูด้านในการทำงานบ้างได้ไหม
วันนี้กบถ่ายเบื้องหลังเกี่ยวกับการเซตการกล้องนี้ได้ตามสบายเลย
การถ่าย อ๋อโอเคได้ครับ
ผมว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมาถึงปุ๊บอะหลังจากเรารถไป clean อะพี่จะให้ช่างภาพอะเก็บ insert รถให้หมดก่อน
อ๋อ
แล้วก็เป็นคิวสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เสร็จก็ไปขับก็จบละ
อ๋อ แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีแบบเกี่ยวกับหนังสืออะไรอยู่ป่ะครับที่นี่
ยังมีครับ
ยังมีอยู่เนาะ
เอ่อเป็นหนังสือเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ ปีละ สามสี่เล่มเหมือนเดิม
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวรออัปเดตแล้วกัน แล้วก็วันเสาร์มีงานมูเก้น
สงสัยสงสัยเองเลยถาม ได้ <laughs> ครับพี่ไว้เดี๋ยวทำงานกันครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ครับผม ได้เลยครับ
ตอนนี้พี่พี่ทีมงานมาแล้วนะครับ มาคลีนห้องทำอะไรห้องเนาะแล้วก็เตรียมเซตถ่ายนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไป
car care
ไปหาแฮก่อน
ได้ครับไปโอเคทุกคนก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไป car care ก่อนแล้วก็ไปทานข้าวนะครับพี่
ขับแบบนุ่มๆนะ
ได้ได้ครับ
ขอนุ่มๆ
<laughs> โอเคไปทุกคน
ไม่เอาโดดออกนะ
เฮ้ยเอาช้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 า
แจ๋วว่ะ ตั้งแต่ทำเสร็จอะก็คือใช้เป็นหลักเลยไหม
ครับพี่ ก็ถ้าถ้าไปไหนก็ใช้เป็นหลักอะพี่แบบว่าถ้าแบบไปทำคอนเทนต์หรือว่าแบบไปขับเล่นกับเพื่อนเป็นหลักเลย
อ่า อืม แล้วสูบป้าล่ะตอนนี้
จอดอยู่บ้าน <laughs> ก็คือมันหน้าฝนไงพี่มันเป็นยางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นกึ่งมันเป็น
รออยู่ <laughs> อะไรวะ
soft แล้วอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจอันตราย
มันก็ลำบากนิดนึง <laughs> ครับตอนนี้นะครับเราก็มาทำการเป็นผู้ประสบภัย
ได้โอเคโอเคไป
<laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะซื้อของอุปกรณ์ล้างรถแทนนะครับเพราะว่าฝนยังตกไม่หยุดเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างรถกันที่ เอ็ก โอ นะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาล้างรถที่กลางปีนะไม่น่าเชื่อนะไปเดี๋ยวลุยกันนะ
Yeah. One thing you gon' learn about me, ain't nobody putting word like me. Can't drip, can't sauce like me. Whipping it up, I'm a major key. I am the one, not the two or the three. Get on my level if you wanna be. Better than ever, I got what I need. Pushing the limit, that's how it's gonna be. I promise I won't take it easy. It's only right that I come with that greasy. It's only right that I give him that pressure. Just watch, you don't have to believe me. I'ma do my thing.
ล่าสุดนะครับเขาก็มาจอดกันข้างหน้านะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมล้างรถกันนะครับก็ด้วยว่าฝนตกด้วยนะครับก็อาจอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฝนตกเราก็อาจจะง่ายกว่านี้แต่ไม่เป็นไรฮะสนุกดีแล้วดีครับดีครับ เดี๋ยวรอเวลานะครับเดี๋ยวรอสายยางก่อนแล้วก็เราจะได้ล้างรถกันต่อนะฮะคุยกับพี่โก้คร่าวๆไปนะครับว่าเอ่อรถเป็นยังไงมายังไงเนาะก็แกต้องการรู้ข้อมูลก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็จะได้คุยกันในนั้นเนาะแล้วเดี๋ยวรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ไปรอดูกันในคลิปจริงก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้เราพาดูเบื้องหลังอย่างเดียวนะฮะ
และให้แขก ล้างรถเนี่ย
สบายครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับแขกรับเชิญ
สายยางก็ยาวด้วย
ล้างรถ นี่ครับพิธีของเราต้องมาล้างรถ เจ๋งว่ะ
ใช้วิธีการเขาเรียกว่าวิธีการ raining
เรนนิ่ง
คือปล่อยให้น้ำสูงแล้วก็ไหลลงมาข้างประตู
อ๋อนี่เป็นเทคนิคเหรอเนี่ย
ก็สายมันมีแค่นี้เนี่ยมันอ้อมไปไม่ได้
อ๋อ อ่าสมแล้วสมแล้วที่เคยทำ car care มามีอะไรอยากบอกฝากบอกคุณพีรพงษ์ไหม
ปั๊มน้ำอ่ะต้องมีบ้างล่ะ นะ
ไม่ให้เขาทำ car care เลยไม่ดีเหรอคือแบบ
อย่าทำอย่าทำ
เอาไม่ทำเหรอ
อย่าทำเลย
อ่าเพราะว่าเคยทำมาแล้ว
คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง มันจะมีใครปากหมากับเจ้านายจะเขา
ที่เราเนี่ย
ใช่
กลัว
แล้วเขาใหญ่สุดแล้วตอนเนี้ย
เอออ่ะ
เขา number one นะ
เออมาเรื่อง
ฮะ นายพูดว่าอะไรนะครับ
ไป
ฮะ
ลองดู
กลัวเทปสุดท้ายละรายการเนี้ย
เราเนี่ยเทปสุดท้ายจริงว่ะ
ติดตามชมนะครับสี่สไตล์
ครับผม
บายพญานาคเทปนี้ครับ
จัดไปครับ
พิธีกรแขกรับเชิญล้างรถ เชียร์โคตรเจ๋ง
Right, cause I'm limitless. It's my turn right now. Watch me work. Yeah, I'm limitless.
Yeah. I know what I want and you know I'ma get it. I'm not even close to the finish, just scratching the surface. Turning my L's into winnings. I've been the one since the beginning. No days off, I go so hard in the paint. Put in that work and it's paying off quick. I left no crumbs, you know I ate. I'm pushing the limit like get out the way. I am the one, we not one in the same. Feeling brand new when you not in my lane.
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน insert ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเริ่มสัมภาษณ์แล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งนี่เตรียมตัวแล้วนะทุกคน
ป้า ไปยืน ป้าไปยืนตักแค่เลย
เตรียมตัวแล้วนะ
Look, all of my friends going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me. I know I'm got something y'all can faze me. I'm too dope like I'm back in the eighties. Okay, call me and I'm gon' slide. Pull up with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right.
นี่นะ เป็นพี่ๆทีมงานนะฮะเดี๋ยวกำลังจะเซ็ตกล้องนะทุกคนให้ให้ได้หลาย ๆ มุมเนาะ
นี่ซีนหลักอะนะถ่ายซีนเดียว
ซีนเดียว
ซีนเดียวซีนสตัน
ซีนนั้น <laughs> อีกแล้วนี่แมวระเบิดนะ <laughs> แล้วก็ที่นี่ก็ดีนะฮะมีน้องมีน้ำให้กินสบายเลยแอร์เย็นด้วยนะฮะ
ติดแล้วจริงๆเขาไม่ติดเนี่ย
ใช่ผมเหลือไฟฟ้าแน่นอน
น่าจะพับได้อีกนะพี่ ตอนแรกอะผมเดี๋ยวไว้เข้าอู่สีว่าจะให้เขาพับอีกรอบหนึ่ง
ผมว่ามันไม่ได้ติดสูงหรอกติดมันติดคืนหรอก
อ๋อเนี่ยกูรูยู
ถ้าไม่อยากพับสูงเข้า ตั้งสูงลบ camber หลังหน่อยจบเลย
ครับแล้วใช่ใช่ใช่พี่เขาบอกอยู่ให้ให้ลองลบดูอะไรเงี้ย แต่ผมก็อยากให้มัน standard มันติดนิดนิด
เพราะว่าคันเพราะคันแปดอะซุ้มไม่ได้พับเลย หูยื่นมาอย่างนี้ก็ลบหลบโอ้
สบายเลย
เขานั่งเจ็ดแปดคน
แล้ว
นั่งเออ
แล้ว handling อ่ะพี่เหมือนเดิมไหม
ปกติ
อ๋อโอเคโอเค
ปกติแต่ที่พับแล้วมันก็ลบนิดเดียวเองผมว่าลบแค่องศานึงก็จบแล้ว
อ๋อ
องศานึงมองไม่เห็นหรอก
เอออันนี้ก็จริงพี่เออเดี๋ยวผมลองให้เขาลบดูหน่อยดีกว่า
ไม่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับซุ้มมันอีกสีแตก
ใช่ ใช่
สีแตกไม่อีกเรื่องเลยนะ
ปวดหัวที่จะทำอีก
เออว่าสีแตกไม่ต้องทำทั้งนี่
อ๋อใช่ใช่
ไม่ต้องโรยขึ้นนี่โรยข้างประตูอีก
จริงจริงอันนี้จริง
ตรงนี้มันเพี้ยน
เดี๋ยวพี่กับโก้ไปออกเสร็จครับกลับมาปุ๊บอะเดี๋ยวให้ผมขับว่าทีมงานตากล้องพี่ไปพี่อยากจะแบบ action ก่อนผมกำลังทำ
ได้ได้ครับ
Look, all of my friends going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me. I know I'm got something y'all can faze me. I'm too dope like I'm back in the eighties. Okay, call me and I'm
เมื่อกี้นะครับเจ้าลูกชาย อีโว นะครับดันมีปัญหาซะได้ ปกติไม่มีเลยนะฮะก็มันเป็นไอตัวตัวรอบเดินเบาแล้วกันเนาะพอดีว่าเราแปลงของ เค ยี่สิบ มานะมันเคยมีปัญหาแล้วรอบนึงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นอีกรอบนึงแต่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะก็เดี๋ยวจะให้ทางพี่อาร์มลองดูทีแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกมันเป็นแค่เซ็นเซอร์เล็กๆนะฮะก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรารอพี่โก้กลับมาก่อนนะครับก็ทีนี้ก็รอกันต่อไปนะฮะ
A few moments later.
ก็อัปเดตเพิ่มนะครับรถที่เสียเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวพี่อาร์มมาดูให้เลยนะครับสุดยอดมากนะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราก็ให้ไปจอดอยู่ที่อู่พี่ถังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ถังก็จะ service อะไรบางอย่างให้เราด้วยเนาะเดี๋ยวรายละเอียดคลิปเนี่ยก็ให้ไปดูที่ของจริงนะย้ำอีกรอบนะเอาเรื่องนะผมไม่ค่อยได้พูดเลยนะพี่โก้พูดเก่งมากนะครับแล้วก็เรา ต้องฝึกเยอะนะฮะ แต่จริงมันเป็นรายการจริงจังด้วยเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ารายการของเราของเราเองอ่ะมันจะชิลกว่านะครับ ก็ลุยครับ เป็นไงพี่ พอได้ไหม
คลัตช์สูงไปแก้ซะ ไม่มีใครบนโลกนี้หรือถ้ามึงชินกูก็ไม่ว่ากัน
ครับ
rack พวงมาลัยน่าจะมีปัญหา
รอเป็นไง
มันตื้ออ่ะ
อ๋อมันตื้อใช่ไหม
เดี๋ยวเกะให้ลงเนี้ยมันถือนะเหมือนปั๊ม power ไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อมันเพิ่งเป็น น่าจะเพิ่งเป็น
อ่าแล้วก็ response รถคุณดีมาก
ดีมากนะ
รถคุณเป็นรถที่ไม่ลึก รถคุณคือเหยียบมาเลย
ใช่
ทุกช่วง
ทุกช่วง
ทุกช่วง ทุกช่วงเกียร์ด้วยนะ
ทุกช่วงเกียร์
เหยียบมาเลย มาปุ๊บ แต่รอบน้อยไปหน่อย
ใช่ ผมเปิดไว้เจ็ดพัน
เจ็ดพันเจ็ดพัน แล้วก็คุณจูนเขาตัด cut off ไว้
ใช่ครับ
เจ็ดพัน ก็ตัด
มันมีไปได้อีกนะ
อ่าอ่าแต่มันตัดแล้วแสดงว่าเขาตั้ง soft clutch ไว้
ใช่ครับ
ก็ดีแล้ว
ผมก็คนแม่นเลยว่ะ
จะได้ไม่พัง
ครับ
ช่วงล่างรถคุณ รถคุณมันบ่งบอกบุคลิกคุณนะ
ครับ
คือคุณมีคันนี้ไว้เพื่อเพื่อขับสนุก
ใช่
อยากแซงได้แซงอยากเร่งได้เร่ง แต่คุณไม่ได้ต้องการ top speed จากมัน คุณต้องการแค่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
อ่าใช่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 ถ้าเร็วมันจะกระโดดนิดนึง
อ่า
แต่เดี๋ยวตอนอนาคตจะแก้
อ่า ไม่ แต่ช่วงล่างคุณทำมาได้ดี
อ่า
ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่นะ
ไม่ได้แข็ง
ครับ
ไม่ได้กระด้าง รถผมแข็งกว่าอีก
อ๋อเหรอรถพี่โก้แข่งนี้เหรอ
เออ รถคุณถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะ
อ๋อ ครับ
เข้าโค้งดี เดี๋ยวไปดูในคลิป
ได้ได้ได้ เดี๋ยวดูในคลิปดูในคลิป
เดี๋ยวดูในคลิปอ่า
โหสุดยอดนะครับ
ดูในคลิป ดีเลย ดีเลย
<laughs>
response ดี ช่วงล่างดี มีสองอย่างก็คือคลัตช์สูงกับ rack พวงมาลัยน่าจะมีปัญหา
ครับ อ่าคัดเดี๋ยวผมมาแก้วันนี้
อ่า น่าจะมีปัญหา
อ่าฮะ
น่าจะมีปัญหา ส่วนที่เหลือเนี่ย ไม่มีอะไร
เลี่ยมเลย โอเค
ไม่ไม่มีอะไรเลย ปกติเลย มีติดซุ้มจังหวะหนักจริงๆ
จังหวะหนักจริงๆนะ
ก็คือติดข้างนี้ ตรงนี้เลย
อ่า
เสียงมาจากตรงนี้เลย
โหแม่นจัด
นะตอบสนองดีอ่ะตอบสนองดี
โอเค
ยางน่าจะเก่าไปหน่อย
ใช่พี่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกำลังกำลังไล่เปลี่ยน
อ่า ยางน่าจะเก่าไปหน่อยเขารู้สึกว่ายางมันแข็งมากแล้ว มันกึ่ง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 แล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาไล่ช่วงล่างอยู่
ไม่สายเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ตามนั้นทุกคน คนอื่นจะได้รู้ feel ตามด้วยนะว่าถ้าพี่โก้พูดเนี่ย ก็จะได้ละเอียดขึ้นไปอีกนะไปเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไม่รู้ว่าต้องไปขับอีกเปล่านะ ไม่แน่ใจ นี่นะพี่เสือเอาตาพญานาคมาให้นะ เดี๋ยวเราไปแจกที่อู่
รับรองว่าทำรถกันทั้งวันทั้งคืนแน่นอน
<laughs> เฮ้ยใส่อะไรมาไม่ได้พี่ดีนะ
ดีดี
วันนี้เรียบร้อยพี่
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับพี่พี่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ สละเวลา
อ๋อสบายมากครับพี่
ยอด
ผมครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นอู่พี่ถังกันต่อนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาท่าไหนนะว่าจะทำรถต่อเลยหรือว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวดูอีกท่าอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็เตรียมของกลับบ้านก่อนวะ
When it right, hit up my line, we gon' turn up the night. I uh, got a lot of wins on my dinner plate. Ain't coming down, gotta levitate. I know my next win is the
ก็ถึงอู่พี่ถังแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปทำรถกันต่อนะฮะ ก่อนเข้ามานะครับ เราเห็นคันนี้นะ เป็นอีโวแวนคันนี้นะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราต้องปั่นพี่อาร์ตซะหน่อย พี่อาร์ตทรงนี้ต้องเข้าอ่ะ สวยนะ
หน้ากันชนหน้าวาลิสกับข้างวอเทคหลังวาลิสขวาวาลิส
โอ้ยสวยว่ะ แต่อันนี้ไม่ต้องทำโป่งใช่ไหมพี่
เนี่ยที่กูบอกอะหางอะ
หางสวยนะ
เออวาลิสเนี่ย
เออ สวยว่ะ แล้วแก้มอ่ะ
แก้มหน้าวอเทค
แก้มไม่วอลเทคเนาะเพราะว่าเจ้าของน่าจะยังไม่อยากไม่อยากทำโป่งเลยนะฮะนี่เดี๋ยวทรงดีทรงดีโอ้ยล้อนะ ซี อี แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือ ซี อี อะไรอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อ โมรถแข่งอยู่โหคันนี้ลงมาแล้วนี่สวยเลยนะคันที่ผมถ่ายไปครั้งที่แล้วนะฮะ
เบรกต้องเข้าด้วยผม
เฮ้ยเบรกเข้าอีกแล้วเหรอโอ้ยทำอย่างอื่นกันนะวันนี้ซ่อมก่อนหล่อมากเลยคันนี้
เลื่อนออกหมดเลย
อ๋อเลื่อนออกหมดเลยโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวเลื่อนทั้งแถวเลยนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย วันนี้พี่แมนว่าน่าจะรื้อชุดใหญ่อยู่ใช่ไหมพี่แมน
เดี๋ยวเราขอดูก่อนครับ
ขอดูก่อนนะ โอ้ยอันนี้รอนะจริงๆก็ไปเจอจุดร่วนจากวันที่เจอพี่ปุ้ยนะที่พี่ปุ้ยบอกวันนั้นนะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เลยเอามาสวยที่นี่เพราะว่าผมว่าจะมีผมแวะเข้ามากรุงเทพพอดีด้วยเนาะแล้วก็พอมีเวลานะ เราก็เลยว่าจะสวิตตรงอื่นตามไปด้วยนะครับก็เลยทำทีเดียวนะแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็อาจจะ รอพี่อาร์มทำด้วยนะครับมันก็เลยหลายๆอย่างต้องมานี่นะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวรอแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดูรอดูอาการก่อนว่าต้องทำอะไรต่อไหมนะฮะไปพี่ถังนี่ครับ
ออกกล้องนะเว้ยพี่
ขอโทษครับพี่ถัง ขอโทษด้วยความจริงใจฮะ
ได้เพราะว่าเราตั้งใจทำ
เฮ้ยด่าด้วย
<laughs> เดี๋ยวพี่ถังดูหน่อย
สีแดงใช่ไหมกบ
ครับ
น้ำมัน เอ วาย พี
เจอไหมฮะก็สรุปนะครับเฟืองท้ายด้านหลังไม่ได้เป็นอะไรมากเนาะก็เลยทำแป๊บเดียวนะครับก็เดี๋ยวนี้เราก็มาไล่ปั๊มน้ำมันปั๊มคลัตช์กันต่อเพราะว่าบางทีก็มันมีสูงมีต่ำบ้างเดี๋ยวเราลองไล่ดูก่อนเนาะเดี๋ยวให้ลูกพี่ที่นี่เขาจัดการให้นะฮะสรุปว่ารถมันมันเป็นอะไรครับพี่
ครับคราบน้ำมันเก่าครับตอนไล่ลม
โอเคประมาณนี้นะพี่
ครับไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
นี่ โอเคหวานเจี๊ยบนะฮะ
หน้ามองไปเป็นสีฟ้าๆนะ
ก็รอพี่ถังเปลี่ยนให้อ่ะ
เออกดสั่งมามีดิต้องสั่ง
มันคือหัวอะไรพี่
มันเป็นที่อุด blow off ครับ
อุด blow off ต้องเปลี่ยนหน่อยนะ
นี่จะแสบตาเลย
<laughs> โอ้โหอู่นี้คุยมากไม่ได้เลยโดนป้ายยาอย่างเดียวเราไปขโมยของพี่ถังมานะครับเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะอยากให้มันดูเดิมนะครับตรงของเอ่อระบบแอร์นะครับอยากให้มันดูเดิมนะทุกคนนะอะไรดูเดิมได้เราก็อยากให้ดูเดิมจะได้ไม่เด่นนะตอนแรกเป็นสีแดงนะฮะทุกคนระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวรอให้เขาจัดการให้นะครับป่ะวันนี้มีคนมาให้กำลังใจพี่เลยนะเยอะมากวันนี้ให้ชมตามมาอีกแล้วนะกับคุณวัดนะ
ต้องซื้อคันใหม่อีกแล้วเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
เดือนหนึ่งได้มีสี่คัน
อีกแล้วเหรอ
อาทิตย์ละคัน
โอ้โหของจริงว่ะสุลต่านจริงว่ะพี่อ่านเอาไงดีเอาเลยเปล่า
ดูหน้าเจ้าของนี้เลย
<laughs> คุณนี้ซื้อกันไม่พักเลยนะของจริงว่ะ
เขาจะไปดูที่ไหน
ก็เดี๋ยวเราจะแวะไปทานข้าวก่อนนะเพิ่งรู้เนี่ยว่ารถเสร็จแล้วนะครับเร็วมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะแอบไปทานข้าวก่อนคงไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตอนคืนหลังจากกินข้าวเนาะเผื่อเจอพี่อาร์มด้วยนะเราเจอกันทุกคนสวัสดีครับ
Know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them.
พี่อาร์มมาถึงแล้วนะครับเรามาถึงพอดีเหมือนกันสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับ มาแล้วนะครับ
มันยังเป็นอยู่อีกเดี๋ยวผมจะติด
นี่นะ เดี๋ยวพี่อาร์มกำลังจะซ่อมให้เรานะครับโคตรสุด พี่อาร์มนี่มันคือตัวอะไรครับ
ก็คือตัวคุมเดินเบาปกตินี่แหละครับ ผมเอา เนี่ย ตัวเนี้ยทั้งอันเนี่ย
อ่ะฮะ อยู่ข้างล่างนี้
ของเคเนี่ย แปลงเข้าไปในลิ้นของ evo
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีอะไร
ปกติก็ใช้งานสบายใช่ไหมพี่
โอ้โห ผมก็ถ่ายมาน่าดูว่าวันนี้ก็สั่งอีกสามสี่อันผมว่าน้องยังมาเพิ่งมาใหม่ๆเลยเอาถอดออกมา
<laughs> ข้ามสุลต่านก็ไม่เป็นไรนะ
คือคันนั้นมันเป็นลิ้นแต่ง
อ๋อ
ผมก็ตัดใส่หน้าแปลนแล้วก็สร้างขึ้นมาแต่ว่าใส่เป็นหัว เป็นหัว fitting ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มาก็คือเป็นเป็นเหมือนกับเป็นหัว fitting มาเจาะกับหลังลิ้นหนึ่งอันหน้าลิ้นหนึ่งอัน
อ๋อ
อ่า แต่ว่ามันจะสู้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าพอผ่านรูสายยางแล้วรูมันเล็กไงมันก็จะโชกไวสู้แบบนี้
แต่ไม่น่ามีหรอกนะพี่นะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันก็เป็นมือสองด้วยนะ
อ่าใช่มันมือสอง
ก็เป็นได้เพราะถ้าเกิดว่ามันมือหนึ่งเนี่ยเรามั่นใจแน่ๆได้แน่ๆเลย
โอ้โหแล้วกันแต่ก็หนูที่บอกอะว่ามันเป็นมือสองบอกว่าเราไม่เคยเจอ
เนาะตอนนี้เป็นตัวรอบเป็นมอเตอร์ใช่ไหมพี่
อ่ามันเป็นเขาเรียกว่า
คุมเดินเบา
step motor ครับ step motor ตัวคุมเดินเบา
แต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นลิ้นไฟฟ้านี่คือจบเลย
เราจบเลยครับ
<laughs>
เราต้องไม่แพ้ดิเพราะว่าคันอื่นเขาไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ เราต้องเอาครับ
มันจะแจ็คพอตเลยผมผมก็ถ้ามันแจ็คพอตอีกผมก็มาดูอีกแหละแต่มันต้องไม่เป็นแล้วดิ
<laughs> ต้องไม่เป็นแล้วนะ ต้องสวดมนต์ละ
โอ้ยไม่ต้องสวดมนต์หรอกแม่งของพังแม่งก็คือต้องเปลี่ยนอ่ะอ่ะแล้วพี่ถังไม่อยู่เหรอเนี่ย
<laughs> ไม่แน่ใจเลยพี่ ผมเพิ่งมาเหมือนกัน
ผมเป็นเรื่องอ่ะเออพอดีผมต้อง
ไม่ถูกกันนะครับพี่
<laughs> พี่อาร์มแล้วงี้เราใส่ไปแล้วเราต้องจูนต้องอะไรป่ะครับ
ต้องดูเลยก็แค่ดู duty มาเฉยๆไม่ต้อง
calibrate
calibrate เลยครับมันก็กลายเป็นว่าในกล่องแม็กเราอ่ะมันกลายเป็นว่ามันก็เหมือนตำแหน่ง idle speed control ก็เหมือน Honda เหมือน K
ตอนนี้เป็น Honda อยู่เราต้อง
อ่ะก็เพราะว่าเราใส่เซ็นเซอร์ของตัวมอเตอร์ของ Honda เข้าไป
อ๋อ เราใส่ค่าไป
อ่าตัวมอเตอร์ของ Evo เดิมๆอ่ะ
เราก็ต้องทำใหม่
มันเปลืองช่องครับมันมันใช้ช่องทั้งหมดสี่ช่องเลยแต่ดิมใช้แค่ช่องเดียว
อ๋อ
แล้วมันเป็นมอเตอร์ของ Evo ที่มันชอบแบบว่ามันทำงานช้าด้วยแล้วมันก็แบบว่า
อ๋อ คือผมไม่เข้าใจพี่อาร์มถ้าเราใส่ของ K ไปเนี่ย แต่เราจูนเราจูนไปไว้แล้วเนี่ยของ K อะเราต้องใส่ค่าใหม่อีกรอบพี่
มันไม่ต้องคืออย่างนี้ตัวมอเตอร์มันสามารถสไลด์สไลด์มาได้ไงมันสไลด์ไปสไลด์มาได้
อ่ะฮะ
แล้วพอเดี๋ยวผมมันมันไขยากเนี่ยผมไขล็อกเสร็จ
แล้วก็ไป calibrate ในกล่อง
ผมก็เลยไปตั้งในกล่องเพราะว่าผมจะไม่มาหมุนตรงนี้แล้วไงแต่ถ้าเป็นรถเดิมๆอ่ะถ้ามันอยู่แบบว่ามองเห็นเห็นเนี่ยเรา
อ๋อ
mark ไว้มันเลื่อนนิดนึงแล้วก็มาไขแล้วก็ปรับอีกทีนึงก็ก็ไม่ต้องจูนไม่เกี่ยว
อ่า โอเคเผื่อคนดูจะได้รู้รู้ตามไปด้วย
สมัยนี้มันง่ายแล้วไง มันกลายเป็นว่าเราสมมติว่าเราทำอ่ะเราขยับสมมติว่ามันเดินหน้าถอยหลังนิดนึงอ่ะเราก็ไป calibrate ให้มันตรงได้อะเนี่ยพวกเซน
เหมือนเราเลื่อนที พี เอส แล้วไม่ตรงอ่ะ
เซนเซอร์ ที พี เอส อ่ะเมื่อก่อนต้องเอาเราไม่มีใช่ป่ะเราเอามิเตอร์มาจับให้แม่งอยู่ประมาณ
เอามิเตอร์มาจับ ให้ได้โวลต์เดิมแต่พอ
อ๋อ
จุดเท่าไหร่นะพี่
เราไปกล่องแต่งเราก็ cal hose cal full
ใช่
จบเลย
โอ้โอ้
จบเลย
มาครับ พี่อาร์ตจะอธิบายอีกรอบนะฮะ
อันนี้คือเซนเซอร์ throttle ที่คุณถามว่าทำไมต้อง calibrate ใช่ไหม
เซนเซอร์ throttle ก็คือที่เหยียบคันเร่ง
คือเป็น throttle position มันจะระบุตำแหน่งว่าลิ้นเปิดหรือปิด ลิ้นเปิด คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นแกนแกนมาจับอยู่กับแกนของลิ้นปีกผีเสื้อ
อ่ะ
เวลาเราเปิดปุ๊บ สมมุติว่าเราเราเร่ง
เราเร่งปุ๊บไอ้
ไอ้ตรงเนี้ยแกนนี่มันก็จะหมุนหมุนตามอ่า
หมุนตาม
สมมุติว่าเราปิดคันเร่งอยู่ตำแหน่งเดิมของรถเลย มันวัดโวลต์ได้ ศูนย์จุดห้า
ทำไมมันใช้ค่าโวลต์อ่ะ
ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เป็นโวลต์ไง ตัวมันเองมันก็ส่งสัญญาณไปเป็นโวลต์อยู่แล้ว
อ๋อ ส่งสัญญาณ
อ่า ซึ่ง ศูนย์จุด จุดศูนย์ห้า สมมุตินะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
อ่าฮะ
แม่งคือลิ้นปิดหมด ปิดหมดคือเป็น idle อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือปิด throttle ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอเราเปิดคันเร่งสุดโป้งปุ๊บ มันกลายเป็น
ปึ้ม
สี่จุดห้า อ่ะ พอเราวันหนึ่งเราเสือกถอดไอ้นี่ออกมา
อ่าไอไอไอเนี้ยไอเนี้ยไอไอไอที่ผมพังอ่ะ
ไอ้เนี่ยเห็นป่ะมันสไลด์มันสไลด์ได้ มันสไลด์ได้ไม่ที่คุณพังมันเป็นตัวตัวชดเชยรอบ
อ่า
อันนี้มันหลักการเดียวกัน
อ่าโอเค
อ่ะมันขยับได้อ่าเสร็จปุ๊บพอคุณใส่เข้าไปเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเอาวัดโวลต์มาวัดพยายามหมุนให้แม่งตรงเดิมเนี่ยแล้วจะ mark ไว้เนี่ยหมุนให้มันตรงเดิมปุ๊บ
อ่า อ่า
เราให้มันที่ศูนย์นะที่เราไม่ไม่เปิดคันเร่งอ่ะให้มันได้ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ห้าเหมือนเดิมซึ่งบางทีอ่ะมันอาจจะไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะ
อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด
อ่าฮะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า อะไรเงี้ยซึ่งมืออ่ะมันมันบิดไม่เป๊ะ
อ่า ไม่ตรงเที่ยงไม่เที่ยงตรง
อ่ามันไม่ไม่เที่ยงตรง
อ่า
แต่สมัยนี้เราใช้กล่องใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกล่อง
ใช้กล่องคุม
ROM หรือว่ากล่องแบบเราจูนได้ทั้งหลายทั้งแหล่
อ่าฮะ
เราสามารถโปรแกรมมันได้ไงสมมุติว่าเราใส่เข้าไปปุ๊บแม่งขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า ถ้าเกิดเราเห็นในจออ่ะในจอที่เป็นจอกล่องจอจูนเราอ่ะ
มันจะบอกละเอียด
มันก็จะขึ้นมาว่าเกินศูนย์นึกออกป่ะ
อ่า
throttle ก็จะไม่ศูนย์ละ throttle แม่งก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้อง calibrate ให้แม่งกลับไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ไง
ให้กับเป็นค่ามาตรฐานของรถมันเอง
ถูกต้องโวลต์มันอาจจะไม่เท่าเดิม
แต่ของผมเป็นของ K คือมันยังไงนะพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ของ K เนี่ยปกติไอ้ตัวคุมล้อเดินเบาของของมิซูครับมันใช้ช่องสัญญาณเยอะน่าจะสามเส้นมั้งแล้วก็มันโช้คช้าซึ่ง
อ่า
Honda เนี่ยมันสมัยใหม่ละแม่งเร็วแล้วมันหาอะไรง่ายด้วย
อ่าอ๋อ อ่าแบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เองผมเข้าใจละ
ใช่เราก็เลยเราก็เลยแปลงตัวข้างหลังเนี่ยให้ตัวคุมลมอ่ะแม่งไปอยู่เป็นของ Honda ซึ่งกล่อง Mac อี ซี ยู อ่ะมันสามารถระบุได้ว่าเราจะใช้เป็นค่าของ Honda นะ
อ่าหรือว่าเป็นค่าของ evo ก็ได้แล้วเราก็เลยแค่
ต้อง
calibrate ไอ้สัญญาณที่พี่บอก
ถูกต้องก็ calibrate ให้มันเท่าเท่ากันเท่านั้นเองอันอันนี้พูดถึงตัวคุมล้อเดินเบานะซึ่ง
ให้เท่ากับค่าเดิม อ่า
throttle position น่ะยังไงเราใช้ของเดิมอยู่แล้วประมาณนั้นแหละเหมือนเวลาเราแต่
อันนี้ลึกกันนะ
throttle position เนี่ยอย่างสมมติผมเปลี่ยนลิ้นเป็นลิ้นซิ่งเงี้ยผมอาจจะใช้
ลิ้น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 ซิ่งนี่ทำไงครับ
แล้วก็เอ่อมันอาจจะออกแบบมาให้ใส่กับ throttle ของ Honda กล่อง Mac อ่ะมันสามารถเลือกได้
เลือกได้
จริงๆกล่องจูนทั้งหลายเนี่ยมันเลือกได้หมด
อ่าแต่เราพูดนะเพราะว่าเราใช้อยู่เฉยๆอ่า
ลิงก์เลิงเลยก็ตั้งได้
ทำได้หมดทำได้หมดอันนี้คือเรากำลังโมเลยครับพี่อามผมถามนิด
ก็
มันสไลด์ไม่พอค่ะ
นึงครับ
ก็เลยจะเอาเอาเปลือกอันนี้ออก
มันสไลด์กับไอ้ตัวคันเร่ง
ตัวคันเร่งอ่ะมันไม่พอ
อ่าเขาเลยต้องเปิดนะฮะเลยต้องโมขึ้นนิดนึง
คือของเดิมเราเจียไว้
เราแต่งไว้แล้วใช่ไหมที่พี่เอามาให้ผมอะเดี๋ยวพี่อาร์มทำก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ยังยังครับ
นี้เราไปขั้นตอนอะไรครับพี่
เดี๋ยวเราจะเพิ่ม duty มัน
เพิ่ม duty เหรอพี่คือเราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มให้มันได้ค่ามันใช่ไหม
คือเอา mechanic ไปปรับให้มันให้มันไม่ไม่สูงครับ ตอนแรกเราตั้งไว้พอดี แต่ตอนเนี้ยของเดิม duty ตอนเดินเบามันประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์ถูกปะล่ะ
อ่าฮะ
อ่าเนี่ยตอนเนี้ยมันโช้คเนี่ยมันโช้คตามเวลา เพราะเราทำ
อ่า
cool start ไว้
อ่าฮะ
เนี่ยตอนเนี้ย idle มันเหลือแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เราก็ทำให้มันลดลง
อ่าเราใช้มันลดลง
ช่วงสาระน่ารู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาถามกันต่อ ไปตอนนี้งานมานะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรรั่วหรือเปล่านะครับยามกำลังเช็คให้อยู่นะรอสักครู่นะทุกคน เพราะว่าเราใส่ลิ้นไม่ปกติแล้วเนาะก็เดี๋ยวหาลมรั่วก่อนนะครับเผื่อมีลมรั่วตรงไหนนะครับ ก็จะได้แก้ไขไปเนาะค่อยๆเก็บไปนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักสามทุ่มเรามาตั้งแต่กี่โมงวะแปดโมงครึ่ง <laughs> จะครบวันอีกแล้วนะฮะเป็นไงพี่ยามตอนนี้
ก็แก้ไขเบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยวไปจัดการตรงที่เราดัดแปลงไปใหม่
ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า
ไม่ดีพอได้ครับ
จัดไปครับผมขอบคุณมากครับพี่อาร์มสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่อาร์มต้องมาไกลถึงที่นี่เลยนะทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนวันนี้เรียบร้อยได้กลับบ้านเร็วหน่อยเร็วกว่าทุกครั้งนะฮะที่ทำรถ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าทุกคนไหนครับ อยากได้ผมทำคอนเทนต์อะไรประมาณไหนก็พิมพ์เข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ด้วยเนาะเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power slide.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real.